มันไปไง
หรอให้แล้วให้แบบนี้ทำอะไร
ให้หมามีถ่ายอ่ะ
จริงเหรอแล้วจับยังไง
จริง จับ แล้วจับแบบเนี้ยตอนนกมาเจาะอ่ะ
นกนกมาจกอ๋อนกมาเกาะ นกมาเกาะ
ตอนตอนนกมาเกาะแล้วปาเจจับไปให้
อ๋อ
จับไปให้หมามีถ่ายรูปอ่ะ
โอเคจับได้เลยเหรอ
จับได้
ให้หม่ามีถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ใช่ ตอนตอนไม่ได้จับนกใช่ไหมแล้วป้าเจจะให้หมามีไปถ่ายรูป
มา อ๋อถ่ายรูป
แล้วก็ ถ่ายรูปแล้วป้าเจจะจับไปแบบนี้อ่ะป้าเจ
เออ
จับไว้แน่นๆ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะ
เนี่ยมามีมามียืมไปเลยไม่ใช่ของมามีแบบนี้ป้าเจไม่ว่าอะไรเลย
จริงเหรอ ให้แบบนี้ให้หรือให้ยืม
จริง ให้ยืมให้ให้มามีไปเลยไม่เป็นไรเลยมามี
อ๋อ อ๋อเหรอ ให้แบบนี้ไปทำอะไร
ให้มามีไปชาร์จจะแต่งหน้าจะเปิดแล้วก็ตามใจมามีเลย
อ่ะ โอ้ขอบคุณมากนะคะ
มามีเอาไปใช้ได้เลยนะ
ขอบคุณมาก เอาเหรอ
ตอนมามีตอนมามีใส่แต่งหน้าได้
อ่ะฮะ
แล้วก็ใส่ perfume ไม่ได้นะใส่แต่งหน้าเยอะๆได้
อ๋อ อ๋อ
ตามใจมามีเลย ถ้ามามีอยากแต่งหน้ามามีเปิดซิปแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะตอนมามีอยากไปเที่ยวอยากไปไหนอ่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อเหรอคะแล้วนี่ของพลอยเจเหรอคะ
ไม่ใช่ของมามีเอง ให้มามีไปเลย
นี่ของใครนี่ของใคร
ของมามี
ของมัมมี่ไม่ใช่ของมัมมี่
ของมามี เอาส่งมาให้มามี
อ๋อ
ไม่ใช่ของวาเจดาดิ
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ
ให้มามีไปเลย
ขอบคุณนะคะ
โอเค